เคยพูดหลายครั้งเลยแล้วอย่าไปอะไรมากมาย อย่าไปหาเรื่องหาราวไอ้ สามชั้นกับร้อยเอ็ด คนพวกนี้มันก็ไม่เลิกไม่ลาหรอก อืม นั่นแหละ ก็ว่าไปตามนั้น ก็ว่ากันไป อย่าไปอะไรมากมายครับผม คือสิ่งที่ ผมมองว่าสิ่งที่ สามชั้นกับร้อยเอ็ดทำน่ะเขาทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะ คุณไปหาเรื่องหาราวเขาไม่ได้หรอก คุณจะไปหาเรื่องหาราวไอ้ร้อยเอ็ดกับสามชั้นไม่ได้หรอก ผมก็ดูอยู่ จะโทรไปหาช่องไหนล่ะ ไทยรัฐ อมรินทร์ ช่องแปด เนชั่น กูก็มี ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นในลักษณะแบบว่า ถ้าเป็นแบบว่าไม่ยอมคน ไม่ยอมคน ถ้าเป็นแบบว่าคือแบบ กูไม่ยอม กูไม่ทำตาม มาข่มขู่ พาเจ้าหน้าที่มาเต็มบ้านเต็มเมือง ดังโน้นนั่นนี่ ผมมองว่า ก็ต้องรับผิดชอบไป ผม ผมยอมรับ ผมมองแล้ว โอ้ คุณเจ็บหนัก จริงๆ คุณโดนร้องแบบเต็มกราฟแน่นอน ผมเชื่อว่าคุณ คุณ คนบางคนนะครับ คนบางคนโดนร้องเต็มกราฟแน่นอน เรื่องสรรพากรนี่ นี่ไม่เหลือหรอก เรื่องสรรพากรเนี่ยผมเชื่อว่าไม่เหลือหรอก จริง เรื่องที่ดินก็ไม่เหลือ นี่เซิร์ฟเซิร์ฟแค่เรื่องเจาะบาดาล เจาะบาดาลนี่จะเป็นตาตานี่ปีดแดกเลยนะ ปีดแดกประหลอดแตกเลยครับ <laughs> เรื่องเจาะบาดาลนี่ปีดแตกประหลอด เออ ประหลอดแตกเลยนะ อืม แทนที่จะนิ่ง ไม่ใช่ ไม่นิ่งแล้ว ระเบิดเถิดเทิง อืม อันนั้นก็แล้วแต่คุณ คุณจะระเบิดเถิดเทิง อันนั้นก็แล้วแต่คุณ ไม่ว่ากัน เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือคุณไปท้าทายเขาเนาะ จริงๆเราก็พูดได้ เพราะว่ามันอยู่ในโซเชียลนั่นแหละ อืม มันอยู่ในโซเชียลเราก็พูดได้ ก็ว่ากันไปตามมันแหละ เรื่องสรรพากรอาจจะโดน เรื่องที่ดินก็ต้องมี เรื่องที่ดินก็ต้องมี เรื่องที่ดินก็จะมี โอ้ ที่ดินที่สร้างบ้านอยู่ณปัจจุบันก็ต้องมีนะ เออ โอ้ย ผมบอกตรงๆว่า ควรเงียบแล้วก็หุบปากซะ อย่าไปเล่นเลย อย่าไป เล่นกับสามชั้นกับร้อยเอ็ด เขาเล่นไม่เลิกหรอก วันนี้เขาไปหาใครนะ เขาไปจังหวัด เขาไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับสูงเลยนะ นี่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 ยังไม่สาแก่ใจเลยเหรอ ไว้ตายเลยชีวิต เวรกรรมมันมีจริงเนาะ ยายใหญ่ก้าวเนาะ ผมว่าเวรกรรมมันมีจริงเนาะ คำสาบานมันกำลังทำงานหรือเปล่า อืม บางครั้งบางทีเนาะ ผมมีความรู้สึกว่า โอ้ มัน มันโดนโดนตัวไหนมัน ไปเจอสามชั้นก็เจอก็ร้อยเอ็ดโอ้ยจะเป็นจะตายนั่นแหละ นี่แหละคบคนพาลพาลไปพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตก็พาไปหาผลไปคบอียานใช่ไหม ไปคบอียานอียานพาลงนรกเลยทีเนี้ยชิบหายเลยทีเนี้ย อีหลี คบอียานอียานพาลงนรกเลยนะอันนี้บอกตรงๆทุกคนนี่ยังไม่ไม่เรื่องเรื่องที่ดินสร้างบ้าน เรื่องที่ดินสร้างบ้าน เรื่องเจาะบาดาล เรื่องรายได้โอ้ยผมบอกเลยว่าหนัก นี่จะไปหาใครเหรอจะไปหาท่านเรวัตอะไรได้เห็นได้ยินเขาพูดนั่นแหละ มันช่วยอะไรไม่ได้หรอกอืมอย่าหลอกตัวเองเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะหุบปากหุบปากแล้วก็เงียบดีที่สุดแต่มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกตอนเนี้ย ถ้าให้ผมมานั่งมองนะ ผมนั่งมองว่าโอ๊ย คดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยถ้าย้อนเวลาไปได้นะ คุณเห็นหรือยังคุณเห็นหรือยังว่าพฤติกรรมเป็นยังไงถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ คุณจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของใครบางคนเป็นยังไงก่อนที่น่าจะเกิดคดีเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงคุณจะเห็นเลยคุณจะเห็นได้เลยครับผม ว่าพฤติกรรมของใครบางคนเป็นยังไงตอนนี้คุณเห็นหรือยังว่าใครใหญ่ คุณเห็นหรือยังว่าใครใหญ่คุณเห็นหรือยังว่าใครกลาง กลางแล้วก็ ไม่กลัวแม้แต่กระทั่งเจ้าหน้าที่ไม่กลัวเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กลัวเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน พยายามที่จะกดขี่ข่มเหงชาวบ้าน คุณเห็นหรือยังว่าใคร อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงหมายถึงใครนะ เออ เล่านิทานให้ฟังเล่านิทานให้ฟัง เบอร์โชว์สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครขอโทษด้วยนะ คุณเห็นหรือยังอืมคุณเห็นหรือยัง ดูเขาสิ ดูเราสิมันไม่มีใครไปกล้าทำหรอกไลฟ์สดไปอยู่ที่นู่น ห้องสืบสวนสอบสวนมันไม่มีใครกล้าทำคุณอ้างอะไร อ้างว่าโกรธ โกรธก็เรื่องของคุณ คุณโกรธอะไรคุณโกรธไปมีคนไปร้องเรียนคุณก็ต้องไปหาเรื่องสามชั้นกับร้อยเอ็ดนู้น มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนี่ยผมอธิบายให้ฟังอืมเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบเขามาทำตามหน้าที่เออเขามาทำตามหน้าที่เขาพูดสักคำไหมว่าเขาเกลียดคุณเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบอยู่ที่บ้านของคุณน่ะเขาไม่ได้พูดสักคำเลยว่าเขาเกลียดคุณเขาไม่ได้พูดสักคำเลยว่าเขามีอคติกับคุณคุณเกลียดเขาเหรอ อย่าไปเกลียดเขาสิเขามาทำตามหน้าที่อย่าไปเกลียดตำรวจสิเพราะตำรวจทำตามหน้าที่ คุณเกลียดใคร คุณต้องเกลียดตัวเองคำตอบที่ดีที่สุดคุณต้องเกลียดตัวเอง เพราะเวลา สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าคุณทำไม่ถูกต้อง คุณอย่าไปโทษคนอื่น คุณต้องโทษตัวเอง ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณเกลียด คุณต้องเกลียดตัวเอง คุณต้องเกลียดตัวเอง ถูกต้องไหมครับ คุณต้องเกลียดตัวเอง เออ ว่าสิ่งที่คุณทำมันผิดไหม ผิด ถ้ามันผิด คุณต้องแก้ไขสิ เออ คุณอย่าไปโทษคนร้องเรียน คุณอย่าไปโทษเจ้าหน้าที่ คุณอย่าไปโทษตำรวจ ปัญหาเกิดมาจากการเจาะบาดาล คุณต้องโทษใคร คุณต้องโทษตัวเอง คุณต้องเกลียดใคร คุณต้องเกลียดตัวเอง เกลียดตัวเองที่ไม่รอบคอบ คุณโวยวายใคร อย่าไปโวยวายให้คนอื่น คุณต้องโวยวายให้กับตัวเอง เออ เข้าใจไหม ไม่มีใครทำร้ายคุณ ไม่มีใครทำร้ายคุณ ไม่มีใครสร้างปัญหาให้กับคุณเลย เจาะบาดาลก็บาดาลของคุณ คุณต้องโทษตัวเอง ว่าคุณเจาะบาดาลไม่ได้รับอนุญาต คุณจะไปโวยวายให้พลเมืองดีอยู่ในสถานะอะไรรู้ไหมทุกคน อยู่ในสถานะที่เป็นคนร้องเขาปรารถนาดีกับคุณมากเลยนะ สามช่างกับร้อยเอ็ดเป็นบุคคลที่ปรารถนาดีกับคุณ เพราะอะไรรู้ไหม คุณเจาะบาดาลเจาะลงไป น้ำเนี่ยอาจจะกินไม่ได้ กินเข้าไปแล้วเป็นนิ่วเป็นตับเป็นไตอะไรก็ไม่รู้ เขาน่ะปรารถนาดีกับคุณ น้ำถ้าเกิดว่าคุณเอามากินเนี่ย ถ้ามาตรวจสอบแล้ว อ่า กรมธรณีเขาบอกว่า โอ้ย กินไม่ได้ เป็นนิ่วเป็นตับเป็นไตเป็นมะโรคมะเร็งอะไร อันนี้ไม่รู้แหละ เออ เขาเป็นคนที่ปรารถนาดีกับคุณ คุณอย่าไปเกลียดเขาเลย ถูกต้องไหมครับ เออ ถ้าเขามาตรวจแล้วเอาน้ำไปตรวจ เอ้ย กินไม่ได้นะ คุณก็จะกินดิ พอกินแล้วเป็นนิ่วเป็นตับเป็นไตอะไรก็ไม่รู้ดิ เขาให้บอกให้เอาไว้ซักผ้า เอาไว้ล้างโน่นนั่นนี่ก็ไว้ เออ เขาจะบอกว่าอุปโภคไม่ได้ บริโภคได้อยู่ เออ มัน มันถือว่าเขาเป็นพลเมืองดี เขาเป็นพลเมืองดีที่เขารักคุณ เขาไม่อยากให้คุณไปกินน้ำบาดาลแล้วโอ้โห กินแล้วก็ไปตับไตไส้พุงแบบเสียหาย เข้าใจไหม อย่างนี้โมโหนะ เออ แต่ตอนนี้เป็นยังไง พลเมืองดีกลายเป็นว่าโดนรังเกียจ ตายแล้วชีวิต เอาจริงๆ เออ เขาปรารถนาดีกับคุณนะ นั่นแหละ ถ้าเป็นผมนะ โอ้ย นี่เนี่ย เนี่ย สิบนิ้วเนี่ย ขอบคุณครับ ครับผม จริงๆนะ คือถ้าเราผิด ถ้าเราผิดเราไม่ต้องอะไรมากมาย ขอโทษ จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นั่นคือคนที่ไม่ใช่น้ำเต็มแก้ว ยอมรับคำ คำพูด ยอมรับคำติฉินนินทา นินทาของคนอื่น อีหลี ถึงเป็น ผมเป็นคนเป็นอย่าง เป็นคนพูดอย่างนี้ ผมก็ยอมรับนะ อืม มันเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่แย่งแย่งแย่งรีบไปบอก <laughs> ในช็อต ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน ทำแบบนี้กับฉันไม่ถูกต้องเลยคะแบบว่าแบบว่าไปไปแบบยืนอยู่หน้าถนนคอนกรีตหน้าบ้านของฉัน ฉันรับไม่ได้เลยค่ะ เขาบ่ได้ไปกินข้าวอยู่เฮือนโตได้ล่ะ เขาบ่ได้ฆ่าไก่ฆ่ากาได้ล่ะ เห็นไอ้ร้อยเอกเขาจะว่าโอ๊ยหมาน้อยก็เป็นตาแพงแต่กูจะเอาเมื่อดี ขนาดร้อยเอกเขายังว่าโอ๊ยหมาหูตูบเป็นตาแพงแต่เรากูอยากลักเมื่อดิเขายังว่าอยู่เด้มันหมาเป็นตาแพงดิเขาบ่ได้ไปกินข้าวอยู่เฮือนโตดี